สาวแขวแสวข่าว
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ผมว่าถ้าลูกผมอยู่แถวโคราชตอนนี้น่าจะสนุก
เด็กชอบ
เด็กชอบ
แต่ว่าผู้ใหญ่ลำบาก
ผู้ใหญ่เซ็ง นี่ฮะ คุณผู้ชมลูกผมเห็นภาพนี้เพราะลูกผมก็บอกว่าพ่ออยากนั่งมั่ง <laughs> คิดอะไรอยู่
นั่งอ๋อไอเนี่ยรถแทรกเตอร์ใช่ไหม
เนี่ย ใช่ ดูสิ อันนี้เป็นภาพชาวบ้านหมู่3ตำบลด่านขุนทดนะฮะ จังหวัดนครราชสีมาอาศัยรถตักเป็นพาหนะในการเดินทางเข้าออกหมู่บ้านรวมถึงการเดินทางไปโรงพยาบาลด้วย หลังน้ำป่าไหลบ่าเข้าท่วมถนนสายสีคิ้วชัยภูมิ ช่วงหลักกิโลเมตรที่ 37-39 นะครับสูงเกือบเมตร โอ้ อันนี้ก็มีอีกนะฮะภาพ น้ำท่วมเนี่ย คือช่องอื่นเขาเป็นภาพเคลื่อนไหวมันภาพนิ่งนะฮะ
เฮ้ยนี่แหละขัง
ขลัง
น้ำขัง
น้ำขลัง
ไม่ทีมข่าวเราไม่สบาย มา2 ปีแล้ว
คือตั้งแต่มีรายการมานี่แหละ นี่ก็ท่วมกว่าเมตรอันนี้พนักงานโรงงานที่ติดอยู่ข้างในเขตอุตสาหกรรมนวนครสูงเนินนะฮะก็ ท่วมกว่าเมตรเลยก็ต้องเดินออกมากันนะครับทำงานกันไม่ได้ มีอันนี้
รถไฟวิ่งไม่ได้นะ
ไฟวิ่งไม่ได้ครับทางขาดแต่ตอนนี้เขาบอกว่าเดินได้ละเดินทางได้ละ
รถไฟเดินหรือวิ่ง
วิ่งฮะ
อย่าเดินเลย
แต่หมายถึงว่าเราเดินทางได้แล้ว
รถไฟวิ่งก็ยังช้าเลยเดินยิ่งช้าใหญ่
ครับ ตอผุดเต็มไปหมดเลยฮะพอน้ำลด น้ำจากคลองสำรวย ก็ เข้าท่วมเทศบาลอำเภอปักธงชัย รถเล็ก ไม่สามารถสัญจรได้นะฮะโดนน้ำซัดเป็น โอ้ยเสียหายเป็นแสนล้านนะมั้งงานนี้
คุณรายงานดีๆดิผมไม่ได้กินเต้าหู้
ได้ฮะ
<laughs> เป็นการฝึกความอดทนคุณอย่างหนึ่งรู้ไหมคุณอยากกินเลยเต้าหู้ไม่มีประโยชน์คนอ้วน
<laughs> ส่วน ฮะ คืออดทนที่จะไม่แย่งคุณกินใช่ไหม
ใช่
<laughs> อันนี้เป็นภาพของคนที่นั่งรอที่สถานีรถไฟนะครับ ผมหิวเหมือนกันนั่นเนี่ย ดูสินั่งเซ็งเลย ก็เป็นผู้โดยสารรถไฟขบวนต่างๆที่จะเดินทางเข้ากรุงเทพและกลับภาคอีสาน ต้องติดค้างที่สถานีสีคิ้วจังหวัดนครราชสีมาเนื่องจาก ทางรถไฟถูกน้ำท่วมและกัดเซาะจนขาด
มาส่งความห่วงใยไปยังทุกท่านนะครับ
ครับ
ท่านใดที่ จะบริจาค ช่วยเหลือกันก็เชิญนะครับ
ใช่ใช่โอ้อันนี้เขาบอกว่ามี ซัดรถจมหายด้วยอ่ะ
เฮ้ยตกลงจัดรายการคนเดียวไงเนี่ยฮะ ถ่ายอยู่คนเดียวเนี่ยไอ้นี่เป็นเลิกจัดแล้วเว้ย
ก็ กินอยู่ไง
เอ้ากินแล้วเป็นอะไรทำไมกินเต้าหู้จัดรายการทีวีไม่ได้เหรอ
ก็เอามามั่งดิ
ไม่คุณต้องอดทนเอาไว้อย่าไปทำอะไรสมบูรณ์แบบมากนัก
เอ้ย
อะไรต่อ
เนี่ยวีซ่าปลอมก่อนที่จะไปข่าวที่กำลังฮือฮากันอยู่ คลิป ตอนนี้วีซ่าปลอมมี4คลิป
มีสี่คลิป 4 คลิป 5 คลิปเนี่ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ยฮะ มีเท่าธัญญาเลยเหรอ
5 คลิป
พลตำรวจโทวิบูลย์บางท่าไม้นะครับพร้อมกับพลตำรวจตรีวิษณุปราสาททองโอสถ ก็จับกุมนาย MD ชาฮินอาลี นะฮะแล้วก็พวกผู้ต้องหาชาวบังคลาเทศปลอมวีซ่าประเทศเกาหลีใต้ ลักลอบเข้าเมือง ไทยนะฮะ
เฮ้ยนี่น่าดูอันนี้น่ากลัวเนี่ยให้ดูหน่อยเนี่ย
เป็นคน นะครับอ๋อหนอน
ตัวประหลาดเลยเนี่ยโผล่หลังน้ำท่วมนะครับ
นอกจากจะมีตอแล้วยังมีหนอนโผล่ด้วยนะฮะหลังน้ำลด วันนี้เจอที่ แปดริ้วนะครับฉะเชิงเทรานะฮะ แถวศรีโสธรนะฮะ ตัวประหลาดคล้ายไส้เดือนลำตัวเหลือง ปากแบนสีดำหางทรงกรวย ที่ชาวฉะเชิงเทรา พบหลังน้ำลดและเกรงว่าจะมีพิษพอตรวจสอบแล้วปรากฏว่าเป็นหนอนหัวค้อนหรือว่าหนอนหัวขวานเอาสักชื่อสิ อาศัยในเขตร้อนชื้น
เขาสับสนไงไม่รู้ค้อนหรือขวาน ดูไม่ออก
<laughs> มันไม่เป็นอันตรายต่อมนุษย์นะครับก็เคลียร์มันไปแค่นั้นเองนะฮะ มัน
นี่มีคนเสียชีวิตแล้วเหรอ
ครับมีคนเขาบอกว่าน้ำซัดไง
ตามหา2 วันไม่เจอ
โดนน้ำซัดแล้วก็ไปพร้อมรถ
โคราชนี่อ่วมเลยนะ
อ่วม แล้วดูภาพข่าวเมื่อคืนน่ากลัวมากอ่ะ
แทมมี่เขาได้อะไรครับเนี่ย SP Open ที่ญี่ปุ่น
จะมี30 กว่าแล้วนะ
แล้วมันเกี่ยวอะไรครับ
ไม่แล้วยังแข่งอยู่ใช่ไหม
วัย33โอ้ยอังเดรียกัสซี่เขาแข่งยัน 40
อ๋อเหรอ บางคนแขวน
มัน
แร็กเก็ตไปแล้ว
อะไรอ่ะป้านั่นน่ะชื่ออะไรอ่ะ
สเตฟิกราฟอ่ะ
ไม่ใช่สเตฟี่กราฟอีกคนนึงอ่ะที่จะลืมชื่อจะไปนะนั่นก็นาน 35นะอู้40กว่าจะแขวนแล้วเกิด
อ๋อเหรออ๋อ ไม่รู้เห็นมีอยู่บางคนเขา แขวนไปแล้ว
อันนั้นเขาได้เมียเป็นนางงาม
อ๋อไม่มี
แรงหมด
แรง
<laughs>
อ๋อแปลว่าห้ามมีเมียเป็นนางงามใช่ไหม
เข้าใจป่ะ ไม่ใช่ก็มีได้มีเมียเป็นนางงามก็มีใครเขาห้าม
มีเมียเป็นนางงามแล้วแรงหมดจะยังไงอ๋อเหนื่อย
เขาเหนื่อยไงเขาเหนื่อย
รวยแล้วว่างั้นเถอะ
เมีย ไม่หรอกเขาเจ็บมือกระดูกเขาหัก
อ๋อเจ็บมืออ๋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 อออกดุหัก
คุณก็เขาล่ำให้กลางเวทีเลยนะ
ก็ไปแข่ง
ว่า
มอเตอร์ไซค์มันควรที่ไหนหรอ
อ้าวก็เป็นเรื่องของเขาเอ๊ะคุณอย่ามาว่าปลามังกรของผมนะ
ปามังกร
พาราดอนไม่ใช่พาราชิว พาราชิว
อะไรพาราดอนแท็ก
ไม่ใช่พาราดอน คุณจะให้ดูอะไรอีกเมื่อวานนี้เสื้อแดงเขาชุมนุมไหมเหรอ
เมื่อวานแสดงกันชุมนุมกันนะที่อยุธยา
ครับ
นะครับโอ้เยอะอุ่นหนาฝาข้างมาก กลุ่มคนเสื้อแดงที่ต่างมาชูมือโห่ร้องด้วยความดีใจนะฮะที่ได้กลับมารวมตัวอีกครั้งหนึ่ง ในการจัดชุมนุมใหญ่ที่สนามกีฬาจังหวัดพระนครศรีอยุธยาภายใต้ชื่อมหกรรมประชาชนลุกขึ้นสู้ 14 ตุลาตาสว่างกว่าเดิม
17 ตุลาวันตาสว่างกว่าเดิม ยุ่งเลยนะนี้ก็ไม่ต้องใช้ไฟดิตาสว่างกันหมดแล้ว
มีแฝงมีแสง
อ๋อเลย
ไปดูอินทรีแดงมาป่ะ
เขาอะไรนะ
เปิดไฟที่ตาได้ด้วย
เขาเอารูปคุณทักษิณกับรูปคุณปรีดีมา ติดใช่ไหม
ครับ
เหตุการณ์สงบเห็นบอกต่อไปจะไปชุมนุมที่ไหนเลย อาจจะชุมนุมก็เดินตามสะดวกครับแต่ขอให้อยู่ในความสงบละกัน
ครับ ยังไงก็รอน้ำลดก่อนนะฮะตอนนี้ทางมันขาดอยู่นะฮะ
ยังเขาไปพฤศจิกานูน
อ๋อเหรอ ก็เลยไงบอกรอน้ำลด
มือปลาอึเป็นใคร
เนื้อปลาเออนะฮะ
วางไว้ ไม่ได้ปลานะวางไว้หน้าบ้าน
ไม่ได้ปลา ถุงดำวางไว้หน้าบ้านป๋า
ป๋า บอกว่าไม่ชอบป๋า
เอ้า
ยุ่งเลยนะใครชอบให้ เด็กๆเรียกป๋าเนี่ยระวังโดนอึ ไปวางหน้าบ้าน
ตายแล้ว
ครับ
ตัวนั้นไปคาราโอเกะ
ทำมาแล้ว5 ครั้งเจอปรับ 5,000 บาท ตักเตือนก่อนปล่อยตัวนะฮะ
จับเถ้าแก่ร้านอาหารมือวางถุงดำใกล้บ้านสีเสา ทำมาแล้ว5 ครั้งปรับ 5,000 นี่ก็คือครั้งละพันเหรอ
ครั้งเดียว
อ๋อ
5,000 แหม ปรับเลยครั้งละพันเรา ส่วนคลิปว่าไง
คลิปนะฮะ
มี 5 อัน
นี่ เขาบอกว่าปชป.ซัดกลับเป็นคลิปจัดฉาก
เดี๋ยวเราจะถามคุณผู้ชมนะครับวันนี้
ครับ
จัดฉากหรือไม่รายการนี้มันถามอยู่แค่นี้แหละฮะ
นะฮะ
ของจริงหรือว่าจัดฉากอยู่แค่นี้
ครับ
ถามกันอยู่แค่นี้วิเคราะห์กันอยู่แค่นี้
ด่าลั่นขบวนการชั่ว ยันไม่ครบคดียุบพรรค
ด่าลั่นกระบวนการชั่ว
มันจะจัดยังไงกันก็ส
คุณวิรัตร่มเย็น
สก็เป็นคุณวิรัตเองแล้วมันจะจัดยังไงวะผมนึกไม่ออก
อ้าว ก็เขาเจอแผนขุดบ่อล่อปลาไง
อ๋อ
เข้าใจว่า เพราะฉะนั้นเดี๋ยวนี้พูดอะไรต้องระวังนะ
ครับ
คลิปเคิร์ฟนี่มัน ลำบากเลยเป็นหลักฐานชัดเจน
เออ แล้วมันมีถ่ายด้วยไง
มี5คลิปนะครับ
อืม
ตอนแรกเป็นภาพป๋าพบกับคณะตุลาการศาลต่างๆเป็นภาพนิ่งนะ
อืม อืม
อันที่สองก็เป็นคลิปและคำสนทนาของนายวิรัตร่มเย็น
อืม
กับเจ้าหน้าที่ระดับสูงศาลรัฐธรรมนูญ
อืม
อันที่สามก็เป็นตุลาการศาลรัฐธรรมนูญบางคนเนี่ย ปรึกษาหารือ กันอันที่สี่ก็เป็นคลิปคำพูดหลายคำของวงที่ปรึกษา
อืม
อันที่ห้าก็เป็นทัศนะของตุลาการรัฐธรรมนูญบางคนที่มีต่อสสเพื่อไทย
อืม อืม
ใช้คำว่ามันทุกครั้งที่เอ่ยชื่อ
อืม
เขาสนิทไง
อืม
เขารัก
เออ
ก็เลยเรียกมัน ไอ้ขุนน่ะมันน่ะ
เออ อะไรนะอะไรงั้นหรือเปล่า
ไอ้จิมมี่อ่ะมันน่ะ
เออ
เฮงซวยทั้งคู่เลยการเนี้ย <laughs> มันน่ะเสี้ยมอย่างเดียวเลย
ครับ
ไหนเห็นไหมแต่เขารัก เขาถึงทัศนธรรมว่ามัน
อืม ที่คุณจิมมี่ครับถ้าเกิดผมอึดอัดรัฐบาลผมจะ ต้องทำไงฮะ
คุณอึดอัด
ครับต้องบอก
เขาบอกว่าอะไรเนี่ยเขาบอกอึดอัดบอกมาปรับออกงั้นคุณก็ต้องถูกปรับออกจากการเป็นประชาชน
ฮะ
<laughs> เอ้าเอาคุณให้ดูนี่ คุณมาร์คเล่นบทแล้ว
เดี๋ยว ผมแค่อึดอัดเฉยๆนะผมไม่ได้
คุณก็ต้องถูกปรับออกไงมาร์ค
เอาผมออกเลยเหรอ
เล่นบท9ใครอึดอัดบอกมาปรับออก
ผม
งั้นคุณออกไปเดี๋ยวนี้
ไปไหนอะ
นี่ น้องซียูเลยไปซองขาว ปรับออกจากการเป็นประชาชน
มีชดเชยไหมวะ
แต่คุณเป็นประชาชนมากี่ปี
ก็40 ปีฮะ
40 ปีก็ชดเชย10 เดือน
ทำไมมันน้อยจัง
อ้าวทำไมก็ตามหลักการทำงานเป็นประชาชนไงคุณเป็นประชาชนประเทศนี้คุณเหนื่อยนะ
เอาเหรอ อ่า
หนึ่งคุณต้องเป็นผู้ช่วยตำรวจ
ครับสอง
สองคุณต้องดูแลบ้านเมือง
เออ
คอยระแวดระวังว่า
เออ จะมีใครมาอะไรไหม
มีถุงอึที่ไหนมีระเบิดที่ไหน
อ่า
สามคุณอ่านข่าวคุณต้องใช้วิจารณญาณ
เออเองด้วยนะ
เพราะไม่รู้จะเชื่อใครด้วย
เออ
คุณคิดดูคุณเป็นประเทศเนี้ย
เออ
สี่
สี่
คุณดูดาราค
เออุ
ณต้องลำบากอีก
เพราะว่าต้อง
ต้องคอยนั่งสอนลูกหลานอีกยาวเป็นเยี่ยงอย่าง
เออห้า
พอแล้วเหนื่อย
โอ้โห ทำไมเป็นประชาชน
เห็นไหม
ประเทศที่มันเหนื่อยเหลือเกิน
เนี่ยนี่
เออ
คุณมาร์คก็จะปรับออกแล้วนะ
มาร์กไม่ง้อโอ้ย
มาร์คไม่ง้อพจน์
อึดอัดง้อปรับออก
มาร์คไม่ง้อพจน์แล้วนะ
เพื่อไทย เฮ้ยภูมิใจไทย
เพื่อภูมิใจไทยเด็กให้แจ้งมาเป็นทางการเลยจะออกก็เขียน memo มาหน่อย
น่านิดนึงนะฮะจะได้มีหลักฐาน
นะฮะ
แล้วอย่างนี้มีกี่เดือนเนี่ย
คุณเนวินก็หงอนะห้ามโต้ห้ามลูกพรรคโต้
อืม อืม
สาเหตุเนี่ยคุณมงคลเนี่ยก็ แถลงข่าวบอกว่าไม่รับตำแหน่งแล้วปลัดมหาดไทย
อืม อ่า ก็ท้อแท้เลย
ผมกลัวอย่างนี้นะส
ยังิไง
เดี๋ยวถามคุณผู้ชมเหมือนกันว่าถ้าเกิดเลือกตั้งครั้งหน้าเนี่ยเพราะว่าประชาธิปัตย์กับเพื่อไทยเนี่ยคะแนนมันสูสีอยู่แล้ว
ครับ อือฮึ
เกิดภูมิใจไทยมารวมกับเพื่อไทยอ่ะคนเสื้อแดงคุณรับได้หรือเปล่า
เออ
ใช่ไหมคุณรับได้หรือเปล่า
เออเออใช่ใช่ เพราะว่าจริงๆแล้วตอนนี้ภูมิใจไทยเป็นตัวแปรที่สำคัญ
ใช่ไหม
ต้องยอมรับ
เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าคุณรับไม่ได้ก็วันนี้คุณทักษิณขึ้นมาเป็น
อืม
หัวหน้าพรรคแมวไทยแล้วนี่
เออ
<laughs> กรุณาดูดสสภูมิใจไทยกลับมาท
ครับ
ี่ภูมิใจไทยก็ดูดไป
อืม
แล้วก็เขี่ยแบบมีรสนิยมหน่อยแต่ถ้าเกิดว่า
เอาแบบ
เลือกตั้งครั้งต่อไป คุณได้อันดับหนึ่งพรรคเพื่อไทยอ่ะถามว่าคุณจะไปเอาภูมิใจไทยมารวมเปล่า
หรือจะไปเอาโอ้โหจะเอาชาติไทยพัฒนา
คุณจะตอบคำถามว่าคนที่สนับสนุนคุณยังไง
ชาติไทยพัฒนาก็มีนิดเดียว
ใช่ไหม แล้วเพราะอย่างเงี้ยถามว่า ประชาธิปัตย์กับภูมิใจไทยเขาจริงทำงานได้เปล่า
ครับก็ทำได้
ทำงานไม่ได้ทำงานกันไม่ได้
ไม่แล้วสมมติคราวหน้าเนี่ยอันดับหนึ่งโอเคสมมติเป็นเพื่อไทยอันดับสองเป็นประชาธิปัตย์อันดับสามเป็นภูมิใจไทยแล้วสองกับสามเขารวมกันเขามากกว่าหนึ่งอยู่แล้ว
ก็จะถึงถามไง คุณ
มันไปเอาพรรคเล็กพรรคน้อยมารวม
ว่าคุณวันนี้คนเพื่อไทยทุกคนด่าภูมิใจไทยหมดถูกไหมแล้วถ้าเลือกตั้งครั้งหน้าคุณกล้าเอาเขามารวมหรือเปล่า
ยังไงก็ไม่ชนะ